การทานนี้เป็นพื้นฐานของชาวพุทธเรา ควรได้ให้ทาน ใครไม่มีทานเลยนี่ก็รู้สึกว่า บกพร่องอยู่มากทีเดียวอย่างอื่นอย่างใดก็ทำกับเขาไม่ได้ไม่อยากทำ มีหนำซ้ำทานก็มีแต่ความตระหนี่ถี่เหนียวเอาไปถลุงหมด คนนั้นนั่งอยู่บนกองสมบัติ กองเท่าภูเขาก็สักแต่ว่าเป็นตุ๊กตานั่งอยู่ บนกองภูเขาไม่ใช่กองเงินกองทองตายแล้วหมดคุณค่า สิ่งเหล่านี้เอาไปไม่ได้เลย จะติดตัวไปได้เฉพาะสิ่งที่เรานำออก ถวายทานไปแล้วทานนั้นเป็นสาระคุณอันเลิศเลอเลิศเลอ เราไปไหนติดกับใจของเราไป เพราะฉะนั้นผู้นี้การทำบุญให้ทาน จึงเป็นผู้ ไม่อดอยากขาดแคลน อยู่ในโลกใดโลกใดแม้ที่สุดอยู่ในสัตว์ก็เป็นสัตว์ที่มีความ กว้างขวางจิตใจ เรียบราบลื่นดีงามให้ความสุขแก่สัตว์ทั้งหลายอื่นได้นี่ คนเราเมื่ออยู่ในโลกอาศัยซึ่งกันและกัน ก็เป็นสัตว์เรียกว่าเป็นสัตว์พึ่งกันก็คือมนุษย์เรา อยู่โดยลำพังตนเองพึ่งตัวเองโดยเฉพาะ ไม่ไม่ค่อยอยากอยากจะพึ่งต้องหวังพึ่งคนอื่นตลอดมา ตั้งแต่เล็กจนโตต้องหวังพึ่งกันและกันตลอดมาเมื่อเป็นเช่นนั้นต้องเห็นใจกันในการพึ่งพิงอิงอาศัย ซึ่งกันและกัน มีความเฉลี่ยเผื่อแผ่ อย่าเอารัดเอาเปรียบกัน การอยู่การกินการซื้อการขาย ถ้าเป็นกำไรก็พอประมาณอย่าเป็นกำไรแบบ รีดแบบไถแบบ มีเล่ห์มีเหลี่ยมหลายสันพันคมต่อลูกค้า นั่นจะเป็นบาปเป็นกรรมต่อเราเองนะ ถ้า ซื้อขายธรรมดาตามการซื้อก็ ต้องหวังกำไรเป็นธรรมดาซึ่งเรียกว่าเป็นงานอาชีพประเภทหนึ่งก็ไม่เป็นบาปเป็นกรรม แต่มีการมีรีดมีไถมีเล่ห์มีเหลี่ยม ร้อยสันพันคมต่อลูกค้านั้นเป็นบาปไม่สงสัย ถึงเขาไม่รู้ตัวก็ตามเราผู้มีกลอุบายร้อยสันพันคมไปทำเขา ให้เสียหายโดยที่เขาไม่รู้เราก็เป็นบาปอยู่ในตัวของเราเอง อย่างนี้ก็ไม่ใช่พลเมืองดี ให้ระมัดระวังอาศัยซึ่งกันและกัน มีความเฉลี่ยเผื่อแผ่เป็นน้ำใจของทุกคน น้ำอะไรสู้น้ำใจไม่ได้นะ น้ำเงินน้ำทองน้ำอะไรสู้น้ำใจไม่ได้น้ำใจที่ออกจากธรรมนี่เรียกว่าน้ำใจที่ ที่ดีเลิศเป็นลำดับลำดาไป <coughs> วันหนึ่งคืนหนึ่งขอให้พากันได้ทำบุญให้ทาน อย่าปล่อยปละละเลย เพราะชีวิตนี้เป็นชีวิตที่เรามาพักชั่วคราวชั่วคราว ในสายทางที่เราจะก้าวเดินต่อไปนั้น เวลานี้ ยังไม่ปรากฏที่สุดจุดหมายปลายทางแต่ละต่อรายใดเลย จะต้องก้าวเดินไปจากชาตินี้ไปชาติหน้าจากภพนี้ไปภพหน้า หมุนกันไปถ้ามาอยู่ภพนี้แล้วก็มาพัก เช่นมาเกิดเป็นมนุษย์นี่แล้วเราก็มาพักในความเป็นมนุษย์อายุ กี่ปี นี่เป็นว่าพักอยู่ในอัตภาพอันนี้ พอชีวิตนี้หาไม่แล้ว เราก็ก้าวเดินไปสู่ภพใหม่อีกนี่เรียกว่าก้าวเดินต่อไป ภพใหม่นั้นจะเป็นภพดีภพชั่วก็เป็นภพแห่งกรรมดีกรรมชั่วของเราเอง ถ้าเป็นภพชั่วก็คือกรรมชั่วของเราเราต้องเสวย ความทุกข์จากกรรมชั่วของตัวเอง ถ้าเป็น ภพดีก็เราก็เสวยความดี จากการสร้างคุณงามความดีของเราเองเป็นสุข ไปอยู่ภพใดภพใดก็มีความสุขความเจริญ เพราะอย่างไรเราจะต้องก้าวไปอย่างนี้เรื่อยๆไป เหมือน เมื่อวานนี้มหาวันนี้ แล้วไปหาวันพรุ่งนี้วันมะรืนติดต่อกันไปอย่างนี้เรื่อยไป นี่การที่จะเกิดในภพนั้นชาตินี้ ก็เหมือนกันกับวานนี้มหาวันนี้ไปถึงวันพรุ่งนี้มันจะก้าวเดินของมันไปอย่างนี้ จึงต้องพยายามปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนดี การก้าวเดินด้วยการสร้างคุณงามความดีไปด้วยกันนี้จะเป็นการย่นทาง ย่นหนทางที่เราจะเกิดเป็นจำนวน มากหรือนานแสนนานนั้นให้หดย่นเข้ามาย่นเข้ามา ด้วยความสุขความสำราญบานใจในภพชาตินั้นๆแม้จะเกิดในภพใดชาติใดเราก็มีบุญหนุนจิตใจของเราให้มีความเป็นอยู่ มีความสุขความสำราญบานใจในภพชาตินั้นๆไม่ฝืดเคืองหรือไม่ได้รับความทุกข์ความทรมานตลอดไปโดยถ่ายเดียว ที่ไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ ให้พากันอุตส่าห์พยายาม เชื่อเถิดเชื่อพระพุทธเจ้า ไม่มีผู้ใดที่จะล่มจมไปเพราะความเชื่อพระพุทธเจ้า ทำตามพระพุทธเจ้าจะไม่มีใครล่มจมแล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วย ที่เชื่อพระพุทธเจ้าแล้วทำตามท่าน แต่คนไม่เชื่อธรรมนั่นแหละ เป็นคนที่จะล่มจมไปตลอดทั้งทั้งที่โออาฟู่ฟ้าเย่อหยิ่งจองหองว่าตัวนี้เก่งกว่าเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก อยากทำอะไรก็ทำ คันทำอะไรก็ทำเราก็มีอำนาจทำได้ใน กรรมต่างๆงานต่างๆแต่กรรมมันนั้นทั้งดีทั้งชั่วก็ ก็ต้องเป็นผลมาบีบบังคับเราจนได้ ถ้าเป็นผลดีก็หนุนเราให้ไปทางที่ดี ถ้าผลชั่วก็บีบบังคับเราให้รับแต่ความทุกข์ความทรมาน โลกเขามีความสุขเรามีแต่ความทุกข์อย่างนี้มันดูไม่ได้เลย ให้ รีบเร่งขวนขวายเสียตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่เช่นนี้ จะไม่เสียเวล่ำเวลาเกิดมาตายเปล่าๆ เกิดมาให้ได้สร้างคุณงามความดีเป็นเสบียงไว้สำหรับจิตใจของเรา ไปพบหน้าชาติหน้าบุญกุศลจะส่งเสริมให้เราไปในภพที่ดี ชีวิตก็ยืนนานเป็นลำดับขันบีวาบุญบุญกุศลมากแล้ว ทางก็ย่นเข้ามา การเที่ยวเกิดเที่ยวตายในเป็นวัฏวนในโลกนี้ ซึ่งยาวแสนยาวสำหรับภพชาติของเราก็จะส้น หดย่นเข้ามา สั้นเข้ามาจนกระทั่งเรามีวาสนาบารมีแก่กล้าแล้ว ก็ผ่านไปได้เลยเพราะความดีนี้ละ ความดีพาเราให้ผ่านพ้นจากทุกข์ไปได้ แต่ความชั่วมีแต่จะกดจะถ่วงลาก เราลงสู่ทางต่ำและได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ไปโดย ลำดับลำดาตลอดไปเลยนี่จึงให้คัดเลือกเราเอง ตื่นมาเช้าวันหนึ่งคืนหนึ่งอย่าแต่เพียงหาอยู่หากินเที่ยวเตะเตะเล่ร่อน ตื่นวันตื่นคืนตื่นปีตื่นเดือนตื่นเขาตื่นเราไปเฉยๆโดยไม่คิดทางด้านสติปัญญาเพื่อหาความดีแก่ตนและปลดเปลื้องสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกจากตัว เราต้องทำอย่างนั้นจึงเรียกว่า วันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่เสียท่าเสียทีคิดอ่านไตร่ตรองความผิดถูกชั่วดี ซึ่งเราทำอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ อันไหนไม่ดีให้ปัดออกเสีย สิ่งที่ดีก็ทำเข้ามาทำเข้ามา มันก็ได้ดีได้ดีขึ้นมา